คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรเด่นบนสูตรที่1นะครับ กดติดตามนะครับเพื่อเทียบสูตรได้เลยนะครับ โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่ 16 มิถุนายน 63 สถิติเข้าต่อเนื่องนะครับ เดินเสถียรครับ จาก 38 งวดเป็น 39 งวดครับ ยังไม่ตกมานะครับ เป็น 39 งวดติดนะครับ เรามาดูวิธีการคำนวณกันเลยดีกว่าว่าคำนวณยังไง จะนำไปเทียบนะครับ
16 กรกฎาคม 63 คำนวณเด่นบนได้ 3 5 2 4 3 5 2 4 เลข 3 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 1 สิงหาคม 63 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 8079 8079 ครับ เลข 8 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 16 สิงหาคม 63 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 9180 9180 นะครับ เลข 9 เข้ามาหลักร้อยหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ ต่อมา 1 กันยายนครับ 1 กันยายน 63 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 0291 0291 ครับ เรามาดูนะ เลข 0 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 16 กันยายน 63 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 8079 8079 ครับ เรามาดูนะครับ เลข 8 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ เลข 9 เข้ามาหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ 2 ตำแหน่ง 11 ตุลาคม 63 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 0291 0291 นะครับ เลข 0 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ก็เลข 1 เข้ามาหลักหน่วยครับ เข้ามา 2 ตำแหน่ง 16 ตุลาคม 63 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 1302 1302 เลข 0 เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ 1 พฤศจิกายน 63 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 6857 6857 ครับ เรามาดู 6857 เลข 6 เข้ามาหลักร้อยหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ
ต่อมา 16 พฤศจิกายน 63 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 0291 0291 ครับเรามาดู 0291 เลข 9 เข้ามาหลักร้อย หลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ เข้ามา 2 ตำแหน่งเลยนะครับ 1 ธันวาคม 63 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 1302 1302 ครับเรามาดูนะ 1302 1302 เลข 3 กับเลข 0 เข้ามาครบ 3 ตัว 3 ตำแหน่งเลยนะครับรางวัลที่ 1 ครับ 16 ธันวาคม 63 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 3 5746 5746 ครับเรามาดู 5746 นะครับ 5746 เลข 6 ครับเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 30 ธันวาคม 6 30 ธันวาคม 63 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 9180 9180 ครับเรามาดู เลข 9 ครับเข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ 17 มกราคม 64 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 6857 6857 6857 ครับเรามาดูนะ 6857 ครับเลข 7 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 1 กุมภาพันธ์ 64 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 2413 2413 2 2413 ครับเรามาดูนะ 2413 เลข 3 เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 16 กุมภาพันธ์ 64 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 9180 9180 ครับเรามาดูนะ เลข 8 เลข 3เลข 8 เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 1 มีนาคม 64 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 3524 3524 ครับเรามาดู 3524 เลข 2 เลข 4 เข้ามาครบ 3 ตำแหน่งเลยครับ 422 นะครับ 16 มีนาคม 16 มีนาคม 64 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 6857 6857 ครับเรามาดู 6857 นะครับเรามาดูนะ 6857 เลข 7 เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ 1 เมษายน 64 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 7968 7968 ครับเรามาดูนะ 7968 7968 เลข 7 เลข 8 เข้ามาครบ 3 ตำแหน่งนะครับรางวัลที่ 1 ครับ 16 เมษายน 16 เมษายน 64 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 5746 ครับ 5746 เลข 7 เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ 2 พฤษภาคม 64 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 2746 2746 ครับเรามาดูนะ 2746 2746 นะครับเลข 7 ครับเข้าตำแหน่งของหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ 16 พฤษภาคม 64 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 9180 9180 นะครับเรามาดู เลข 9 ครับเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับเด่นเข้ามา 1 มิถุนายน 64 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 0291 0291 ครับ เรามาดู 0291 เลข 1 เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 16 มิถุนายน 64 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 5746 5746 ครับ เรามาดูนะ 5746 5746 ครับ เลข 5 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ เลข 7 เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยครับ เข้ามา 2 ตำแหน่งครับ 1 กรกฎาคม 64 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 8079 8079 ครับ เลข 7 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 16 กรกฎาคม 64 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 2413 2413 เลข 2 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ เลข 1 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 1 สิงหาคม 64 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 8079 ครับ 8079 ครับ เรามาดู 8079 นะครับ เลข 7 เข้ามาหลักร้อย เลข 0 เข้ามาหลักหน่วย 2 ตำแหน่งครับ 16 สิงหาคม 64 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 3524 3524 นะครับ 3524 เลข 5 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ เลข 4 เข้ามาหลักร้อยครับ 1 กันยายน 64 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 7968 7968 นะครับ เลข 9 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 16 กันยายน 64 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 6857 6857 ครับ 6857 นะ เลข 7 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ 1 ตุลาคม 64 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 0291 ครับ 0 0 2 0291 ครับ 0291 เลข 2 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 16 ตุลาคม 64 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 2413 2413 นะครับ 1 พฤศจิกายนออกอะไรออก 037 2 ตัวล่าง 95 เลข 3 เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ 1 พฤศจิกายน 64 นะครับ เรามาดูนะครับ คำนวณเด่นบนออกมาได้ 5746 ครับ 5746 เห็นไหม 5746 นะ 16 พฤศจิกายน 64 ออก 032 761 2 ตัวล่าง 57 เลข 7 เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 16 พฤศจิกายน 64 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 8079 8079 นะครับ 1 ธันวาคมออกอะไร 077 258 2 ตัวล่างออก 82 นะครับ เลข 8 เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 1 ธันวาคม 64 เรามาดูซิ 0คูณ5ได้0 0บวกด้วย7 3 21บวกด้วย1บวกด้วย8 2 16บวกด้วย6บวกด้วย2บวกด้วย0บวกด้วย9 2 18บวกด้วย8บวกรวมกันได้อะไรครับได้เอาผลรวมก่อนนะครับคูณเสร็จแล้วก็นำมาบวกนะบวกด้วยค่าหลังออกมาได้เท่ากับ17เท่ากันไหม17 17บวก5 17 18 19 20 21 22ใส่2 2บวก2คงที่เป็น4 4บวก7เป็น11ใส่1 1บวก2คงที่เป็น3ได้2 4 1 3 2 4 1 3 16ธันวาคมครับออก6 3 9 2 3 5 2ตารางออก8 3นะครับเลข2เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่1เลข3เข้ามาหลัก10รางวัลที่1ครับเข้ามา2ตำแหน่งเลยนะครับ16ธันวาคม64ล่ะเรามาดูซิ6 3 9 2 3 5 2ตารางออก8 3 6 6คูณ5 6 5 30ก็คือ0บวกด้วย9 3 2 9 1 9 9 2 18 9 3 9 3 27บวกเพิ่มด้วย7ครับบวกเพิ่มด้วย8 2 16บวกด้วย6บวกด้วย3บวกด้วย7ครับบวกด้วย9 2 18บวกด้วย8บวกรวมกันได้เท่ากับได้เท่าไหร่ครับช่วยผมคำนวณครับได้เท่าไหร่ได้31ไหมอ่ะ31ละ31บวก5ครับเป็น31บวก5คงที่เป็น36 6บวก2 6 7เป็น8ใส่8ใช่ไหมใส่8 8บวก7 8 9 10 11 12 13 14 8บวก7 8 9 10 11 12 13 14 15 15ใส่5นะ5บวก2คงที่เป็น7ได้6857ครับ6857ครับเจอครับ57เรามาดูนะ6857 30ธันวาคม64ออก819 068 2ตัวล่างออก36นะครับเลข6กับเลข8เข้ามา2ตัวบนเลยนะครับจังๆ30ธันวาคม64ครับเรามาดู819 068 2ตัวล่าง36ครับ819 068 2ตัวล่าง36 8คูณ5 8 5 40ก็คือ0บวกด้วย9 3 27บวกด้วย7บวกด้วย3 2 6บวกด้วย6บวกด้วย6อีกครั้งหนึ่งบวกด้วย1ครับบวกด้วย9 2 18บวกด้วย8ครับบวกรวมกันได้อะไรครับได้เท่ากับ28ไหมคำนวณไปด้วยกันนะครับ28บวก5 28 29 30 31 32 33 33ใส่3ครับ3บวก2คงที่เป็น5 5บวก7เป็น12ใส่2 2บวก2คงที่เป็น4ใส่4ได้3524ครับมาดู17มกราคม65ครับ ออก880 159 2ตัวล่างออก92ครับ เรามาดูนะครับ3 5 2 4เลข5เข้ามาหลัก10รางวัลที่1ครับ เห็นไหมครับต่อมาครับ17มกราคม65 880 159 2ตัวล่าง92 8 5 40ก็คือ0บวกด้วย0คูณ3บวกด้วย0บวกด้วย9 2 18บวกด้วย8บวกด้วย2ครับ บวกด้วย1ครับ บวกด้วย6 2 12บวกด้วย2ครับบวกรวมกันได้เท่าไหร่ครับเอาผลรวมก่อนนะได้เท่ากับ ได้เท่าไหร่ครับ13ไหมครับ13บวก5คงที่ครับ13บวก5เป็น18ใส่8ครับ8บวก2คงที่ครับ8 9เป็น10ใส่0 0บวก7คงที่ครับ0บวก7ได้7 7บวก2คงที่ครับ7 8เป็น9ครับใส่9ได้8079ครับ1กุมภาพันธ์65ครับออก944 308 2ตัวล่าง30นะครับ อันนี้มันหลุดไปนะครับหลุดเป็นครั้งที่4นะครับหลุดก็บอกหลุดนะครับเพราะว่ามันเดินมาตั้ง40งวดแล้วเล็กน้อยมาก1กุมภาพันธ์65ครับนำมาไปเทียบร่วม8บวกด้วย3 8 9 10 11 11บวก0เป็น11นะครับ11แล้วไงต่อ11บวก0คงที่ตรงนี้11บวก0คงที่เป็น11ใส่1ครับ1บวก7คงที่เป็น8 8บวก2คงที่เป็น10ใส่0 0บวก3คงที่ใส่3 3บวก4คงที่เป็น7 7บวก9คงที่ครับ7บวก9เป็น16ใส่6ได้180376ครับนำมาไปเทียบร่วมนะครับ อันนี้เป็นสูตรของแต้ม2ตัวบนสูตรที่3กดติดตามนะครับเพื่อเทียบตัวเลขครับ อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับสวัสดีครับ